สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเที่ยวแถวปากช่องเขาใหญ่ ประเด็นก็คือมาทำงานด้วยนั่นแหละครับ ได้โอกาสถ่ายคลิป ลงในช่องครับผม เจอบรรยากาศเขาต้นไม้เขียว อ่าก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ด้านหลังผมนี่ที่เห็นขาวๆนะครับ ก็จะเป็นวัดวัดพระขาวนะครับ ที่มีองค์พระสีขาว ตั้งหันหน้าออกมาหาถนนมิตรภาพนะครับ เวลาวิ่งผ่านแถวกลางดงมองมาจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่เป็นไงครับบรรยากาศ หายใจโล่ง โล่ง โล่ง โล่งปอดดีครับ อ่าเดี๋ยวจะออกเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอตรงไหนสวยๆก็จะลงมาถ่าย เดี๋ยวจะลองซูมพระขาวดูนะครับ ว่าจะคมชัดได้ขนาดไหน ถ่ายระยะนี้ยังสวยมากเลยครับ ส่วนสวนด้านหน้านี้หน้าเขาเนี่ยเป็นสวนแก้วมังกรนะครับ ที่มาถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ เขียวสวยเลยทีเดียว และเดี๋ยวเราเข้ามาที่ทางเข้าวัดพระขาวนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆ แต่ก็คงไม่ได้ขึ้นไปไหว้นะครับผมเพราะเวลามันไม่ทันครับ นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามก่อนถึงวัดนะครับ เป็นถนนตัดใหม่ แล้วเดี๋ยวจะขอพรกันนะครับ ก็ขอพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำสิ่งไหนก็ให้สำเร็จสมปรารถนานะครับผม ก็เดี๋ยวมาไหว้พระด้วยกันครับ ได้เข้ามาดูก็ให้ได้บุญให้ได้โชคดีโชคลาภด้วยก็ได้นะครับผม ก็ได้มีโอกาสมาแต่ไม่ได้ขึ้นไปไหว้ด้านบนก็ได้มาถ่ายรูปได้มาทำคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีมากครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศต่อกันนะครับผม ตรงนี้ผมเลี้ยวเข้าถนนเส้นตรงข้ามมวกเหล็กนะครับ อ่า ตรงหน้าทางเข้าจะมีป้าย Dairy Home นะครับผม เนื่องจากถนนมิตรภาพนะครับ มุ่งหน้าปากช่องรถติดยาวมากครับ ก็เลยต้องหนีเข้ามาทางนี้ก็ได้ดูบรรยากาศ อ่า ถนนหน้าเขามารับแสงพระอาทิตย์ครับ อ่า แต่การขับรถอย่ามัวแต่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายวิวนะครับ เพราะว่าต้องระวังเพื่อนร่วมใช้ทางนะครับ ค่อนข้างอันตรายครับผม ต้องต้องดูนิดนึงครับ เดี๋ยวจะเป็นอันตราย เดี๋ยวจะไม่สนุกเอานะครับผม จอดเก็บบรรยากาศหน้าเขาครับเนี่ยแดดส่องเขาสวยมากครับ สบายตาดีครับ ก็เลยจอดเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน เผื่อใครวิ่งมาทางนี้นะครับ อยากจะพักผ่อนสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยงามมากครับผม และเรากำลังจะเลี้ยวเข้าที่หมายนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงจุดหมายแล้ว มา ทำงานครับ ก็เดี๋ยว จะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวหาที่จอด เดี๋ยวออกมาถ่ายรูปวิวด้านหน้าให้ดูอีกทีครับผม ก็เลี้ยวเข้าไป ฝั่งซ้ายก็จะเป็นอ่าเหมือนจะเป็นแนวคอน คอนโดครับ แต่จะเป็นแบบแนวกึ่งทางยุโรป ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบ อ่าเป็นหอเอนนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นทรงหอเอนเมืองปิซ่าครับ ก็จะเป็นอ่าที่พักนะครับ เป็นเป็นโรงแรม ก็ส่วนใหญ่ที่เห็นถ่ายรูปกันก็จะเป็นแนวแบบว่ายืนค้ำหออะไรประมาณเนี้ยนะครับ จอดรถเสร็จแล้วครับก็ ออกมาถ่ายหอเอนนะครับ ความสวยงามนะครับ ก็เป็นวิวถ่ายรูปที่นักเดินทางส่วนใหญ่เดินทางมาก็จะแวะ จอดถ่ายนะครับ ช่วงกลางคืนเวลาเปิดไฟก็สวยนะครับ เห็นมาแต่ไกลเลย บางท่านก็ตั้งใจมาถ่ายรูปวิว แถวนี้โดยตรงเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปในโครงการนะครับ โครงการก็ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปได้นะครับ มันต้องอ่าคนพักอยู่ด้านในหนึ่ง แล้วก็ อ่าจองทานอาหารด้านใน หรือว่าจองทำกิจกรรมด้านในนะครับ ถึงจะเข้าไปได้นะครับ ถึงจะอนุญาตให้เข้าไป และนี้ก็จะเป็นน้ำพุด้านหน้านะครับ เป็นเป็นวงเวียน มาเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าด้านในแล้วครับ จะถึงแล้ว เข้ามาด้านในแล้วนะครับ อันดับแรกเลยฝั่งซ้ายจะเป็นสนามกอล์ฟนะครับผม สนามกอล์ฟไปอยู่ด้านหน้าโครงการ ส่วนด้านบนก็จะเป็นคอนโดอ่าสไตล์ยุโรปอย่างที่บอกครับ มาเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันเลยทีนี้ ลุยครับลุยครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ขับเข้าไปด้านในนะครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับ แต่จะให้ดูวิวทางเข้านะครับ ก็จะเป็น ต้นไม้เป็น เขาเรียกก็คือมองแล้วสบายตาครับผม ส่วนด้านในเข้าไปก็ลึกพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันมีหลายหลายโครงการ จะเป็นโครงการบ้านนะครับ แล้วก็จะมาทำกิจกรรมกันก็จะเป็นคลับเฮาส์โซนตรงกลางจะเป็นทาวน์สแควร์ครับ ทาวน์สแควร์ก็จะมีร้านกาแฟ ร้านอาหาร playground สนามเด็กเล่นนะครับ ก็จะมี อ่าเล่นแบบ adventure อ่าเล่นอ่าว่ายน้ำอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็มี มุมถ่ายรูปสูงๆสวยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ที่ผม มาทำบ่อยก็จะเป็นเช่าจักรยานของโครงการเนี่ยครับ ให้สำหรับลูกค้า ก็จะมีจักรยานหลายแนวครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูท้ายคลิปอีกทีนึงว่ามีอะไรบ้าง ค่าเช่าก็ ไม่ไม่แพงมากครับ เวลาเปิดเขาประมาณเจ็ดโมงครับ จะปั่นช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ปั่นรอบโครงการครับค่อนข้างไกลอยู่ มีเลนของจักรยาน มีทางลอดอุโมงค์ ก็ดูวิวครับ มันได้สูดอากาศ ได้ดูวิวมันก็ เพลินครับ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ถึงวงเวียนนะครับ เราจะตรงขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็น ทาวน์สแควร์จุดหมายที่จะมาในวันนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นป้ายบอกทางโครงการ มากลางคืนถ้าไม่ค่อยได้มาก็จะงงๆหน่อยครับ มันมืด ทาวน์สแควร์เราก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยว หาที่จอด ทำธุระอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะลงไปถ่าย อ่า ที่ปั่นจักรยานแล้วก็ถ่ายวิวเขา จาก ด้านหน้าทาวน์สแควร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไล่ลงไปนะครับ จนถึงด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็นจุดที่สูงนะครับ แล้วก็จะไล่ระดับลงไปก็จะเป็น ดูเขาเรียกอะไรดูสถาปัตยกรรม แล้วก็ จะมีร้านกาแฟ มีโต๊ะนั่งทานด้านหน้า รับลมมันเป็นเหมือนช่องลมครับ ที่พัดเข้ามา พอดีครับ เขาน่าจะออกแบบมาทำนองนี้นะครับ ก็เนี่ยครับจะเป็นตึกทรงสวยๆ ก็จะมีรถกอล์ฟไปส่ง อ่าเขาเรียกอะไรถ้าเป็นตามหมู่บ้านเขาเรียกว่าลูกบ้านนะครับ ที่พักอยู่ ที่อ่าโรงแรมตรงนี้ แล้วก็จะเป็น ลงมาทานอาหารเช้าของโรงแรมก็ลงมาทานได้ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับ เราก็จะเดินลงไป ด้านล่างสุดก็จะเป็น อ่า สนามเด็กเล่นนะครับสระว่ายน้ำ แล้วก็ เป็นอ่า เขาเรียกอะไรที่ จุด เก็บจักรยานเช่าจักรยาน service นะครับ ด้านล่าง ข้างล่างก็จะเห็นมุม เขาเพราะมันเป็นทางลาดลงไปนะครับ อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ภาพเสียงอาจจะ ยังไม่ค่อยดีพอสมควรนะครับ ลองใช้ อ่าไม้ เขาเรียกอะไร ไม้ยึดมือถือใหม่มันก็ยังสั่นๆอยู่ครับ ก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะ มุมตรงนี้ผมค่อนข้างจะชอบนะครับ เป็นมุมมองที่จากข้างบนมองลงไปสวย ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ แนว adventure เอามุมนี้มาให้ดูอีกทีนะครับ รู้สึก ชอบเป็นการส่วนตัวครับ มองลงไปแล้วมัน สบายตาสบายใจครับ มุมมองสวยขายวิวขายบรรยากาศครับ มาดูต่อที่ ช็อป หรือจุด สำหรับเช่าจักรยานในการปั่นนะครับ ก็จะมี rate ราคา ของเด็กอยู่ที่สี่สิบอ่าโทษทีครับ ของเด็กจะอยู่ที่หกสิบบาท แล้วก็ของผู้ใหญ่จะอยู่ที่หนึ่งร้อย แล้วก็มีค่าเช่าหมวกอีกยี่สิบบาทนะครับ ส่วน ตัวจักรยานนั้นแล้วแต่จะชอบจะถนัดนะครับ ว่าจะเลือก ทรงไหนแนวไหนก็จะมีอ่า มีของของเด็กก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ มีแนวไฮบริด มีจักรยานทรงแม่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีเสือภูเขา ตอนมา ถ่ายนี่ก็จักรยานบางตานะครับ เพราะคน มาใช้บริการกันเยอะนะครับผม ปกติจักรยานจะเต็มร้านล้นร้านเลย คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากช่อง R NINE Channel ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเตือนทุกคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ